กรที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะมีผลผลิตแต่ว่าขายไม่ได้หน่วยทหารในพื้นที่ต่างๆเขาก็ลงพื้นที่นะคะไปช่วยรับซื้อผลผลิตของเกษตรกรอย่างเช่นที่แปลงปลูกผักบุ้งของนางหนูนาลินอุดค่ะเกษตรกรบ้านโนนคอมนะคะอยู่ที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นเจ้าหน้าที่แผนกสูทกรรมกองพันฐานราบที่สองกรมฐานราบที่แปดค่ายมหาศักดิพลเสพก็ลงพื้นที่ช่วยเกษตรกรเก็บเก็บผลผลิตแล้วก็ยังรับซื้อผักบุ้งจากหนูนางหนูนาด้วยนะคะซึ่งเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ได้สั่งการให้หน่วยขึ้นตรงเข้าช่วยเหลือแล้วก็รับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรค่ะก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนนะคะในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด สำหรับผักบุ้งที่รับซื้อในครั้งนี้กองพันฐานราบที่สองกรมฐานราบที่แปดก็จะนำไปเป็นหนึ่งในวัตถุดิบในการประกอบเลี้ยงกำลังพลต่อไป ซึ่งเจ้าของแปลงผักบุ้งนะคะก็ได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทหารค่ะที่เข้ามาช่วยเหลือซื้อผลผลิตในครั้งนี้เพราะว่าเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับเกษตรกรเป็นอย่างมากเลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะททบห้าเปิดศูนย์ประสานงานตลาดเกษตรสนามเป้านะคะเพื่อ